วันนี้จะแกงส้มปลา กับทุเรียน กับทุเรียนแก่ แกงส้มปลากับทุเรียน เดี๋ยวทำทุเรียนก่อนนะคะ พร้อมแล้วทุเรียน พร้อมจะลงหม้อแกง หอมโจ้มาแล้ว ตามไปดู ทุเรียนอยู่ข้างบนหาปลาไม่เจอ เดี๋ยวให้ทุเรียนสุกก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูไหม ปรุงแล้ว ร่อยไม่ร่อยไม่รู้ แต่สีสวยครับ ไหนปลา หาปลาไม่เจอ ทุเรียนมากเกิน <laughs> นี่ไงปลา เสร็จแล้วจ้า แกงส้มปลากับทุเรียน น่ากินไหมคะ ร้อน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  มาเร็ว มาเร็ว มากินแกงส้มปลากับทุเรียน วันเที่ยงเที่ยง กินข้าว แกงส้มปลาทุเรียน แล้วก็เนาะลูกหรา มีลูกมะระด้วย